สวัสดีครับผมเขยอีสานใต้ครับครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้ผมกลับมาหาคุณแม่ปันครับได้ข่าวว่าคุณแม่ฝันแล้วครับ คุณแม่ปันก็เคยเว้าคลิปให้ผมหลายครั้งแล้วครับท่านผู้ชมครับเลขก็เข้ามาหลายงวดคือกันครับแล้วก็คุณแม่ก็บ่ได้ฝันครับพักมาหลายงวดแล้วครับ แล้วผมกลับมาหามื้อนี้แวะมายามคุณแม่คุณแม่ว่าคุณแม่ฝันแล้ว คุณแม่สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ ผมบ่ได้มาหาคุณแม่โดนแล้วเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ครับ ส่วนมากเวลามา
บ่อยู่
บ่อยู่ <laughs> แล้วก็
ไปงาน
เวลามาก็บ่ทันได้ฝันเนาะแม่
ลางเทื่อก็บ่ฝันลางเทื่อก็บ่อยู่
ครับครับมื้อนี้ก็เลยแวะมาหาอีกครั้งหนึ่งคุณแม่ปันว่าคุณแม่ฝันเนาะครับ
จ้า
ครับ แม่ฝันได้จักมื้อแล้วครับผม
เป็นคืนนี่ล่ะ
อ๋อเพิ่งฝันเนาะ
จ้าเพิ่งฝันเมื่อคืนนี้
ก็ ได้จังหวะดีพอดี
จังหวะมาพอดี
<laughs> ครับคุณแม่ก็ตีตัวเลขไว้แล้วครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ลองมาฟังเบิ่งนำกัน เพื่อตัวเลขมันอาจสิตรงใจเนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับคุณแม่ฝันว่าจังไดครับผม
แค่นั้นฝันว่ามีคนมาหา
ครับ
มีคนมาหาว่าไปเอางานให้แน่ จักว่างานอีหยังก็บ่ฮู้คือกันเพิ่นก็เอาซองให้แม่ก็เลยไป
ครับครับ
ไปก็ไปสองคนแต่ว่าไปกับผู้ใดก็บ่ฮู้ไปจากบ้านนี่ล่ะ
ครับ
วันนี้ไป ว่าไปเอาซอไปเอาไปให้บ้านตาโสมคนชื่อ สมบัติกับคนชื่อสบัติเขาว่าเป็นพี่น้องกันแต่ว่าบ่มีใดคนชื่อสบัตินี่แต่ว่าคนชื่อสมบัติน่ะมีอยู่
ครับ
เป็นพี่น้องแม่นี่ล่ะ
อืม
แม่ก็เลยไป
ครับ
ย่างไปแบบ ไปเป็นป่าเป็นทางไปเรื่อยๆแบบไปเห็นผู้เฒ่า กินข้าวก็เลยถามเพิ่น
ครับ
ว่าโอ้ยไซทางไปบ้านพวกนั่นตรงใดล่ะแม่ใหญ่เพิ่นก็ว่าโอ้ยนั่นอีหลาไปทางนี้ว่าซั่นมันเป็นทางแยกสองเนาะ
ครับ
อันนึงไปทางนี้อันนึงไปทางนี้ ไปทางนี้เอาไปทางนี้เพิ่นว่า ก็เลยไปย่างไปก็ไปเห็น หมู่เขานั่งอยู่แต่ว่าคนที่สิหานั้นบ่เห็นดอก
ครับ
เห็นแบบเป็นพ่อเพิ่นหรือเป็นอีหยังเป็นพ่อเป็นแม่เพิ่นนี่แหละพากันนั่ง กินข้าวอยู่
ครับ
ก็เลยเพิ่นก็เลยถามว่ามาหยังโอ้ยคอยมาเอางานพ่อใหญ่ว่าซั่น
ครับ
ก็เลยเอาซองให้เพิ่น เจ้าของก็ไปสองคนก็แบ่งคนละซองก็ยกมือไหว้เพิ่นเอาซองให้เพิ่น
ครับ
เพิ่นก็ว่า งานเพิ่นวันที่เท่าใดล่ะเพิ่นตอบเพิ่นแล้วว่าโอ้มันอยู่ในซองนั่นล่ะวันที่2หรือวันที่หยังนี่ล่ะก็เลยวางซี่
ครับ
แม่เขาก็เลยว่ามา อันกินข้าวก็เลยว่ากินโลดพ่อใหญ่อันตุกข่อยสิไปทางพุ่นก่อนเลยวางซี่
ครับ
ไปทางพุ่นก่อนบัดย่างก็ย่างกลับมาทางเก่าล่ะกับ แม่ นี่ก็ เห็นผู้เฒ่าเพิ่น เลี้ยงงัวเลยเฮ็ดหยังบุเลยหมาเพิ่นเลยเห่าก็เลยฮ้องขึ้นก็เลยสะเดิด ว่าย้านหมากัด
ครับครับ อืม
เจ้าของเพิ่นก็เลยไล่หมาให้
ครับ
เพิ่นก็ว่าบ่กัดดอกก็สะเดิดขึ้นก็เลยว่าเอ้าคือฝันไปเอางานอีหยังก็เลยว่าจั่งซี้
ครับ ก็คือรอบนี้คุณแม่ปันนี่ฝันว่าเจ้าของไปแจกซอง
ไปแจกซอง
ให้คนชื่อว่า
ชื่อว่าสมบัติ
สมบัติกับสะบัด
กับสะบัดว่าเป็นพี่กับน้องเขาวาจั่งซี่
ครับเป็นญาติของแม่ปัน
เป็นญาติ
ครับ มีคนก็คือคนที่มาบอกนี่ ในฝันนี่บ่ฮู้ว่าเป็นผู้ใด
จักว่าเป็นผู้ใดว่าหันไปเอางานให้แน่เขาบอกจังซี่นะ
ครับครับ แล้วงานนี่คือไปเฮาไปแจกซองนี่ มันเป็นงานหยังครับแม่
มันเป็นซองสีเหลืองว่าเป็นงานบวชเขาว่า
อ๋อ ไปแจกซองก็คือสิมีคนบวช
จ้ะเขาว่าไปเอางานให้แน่ผมมีงาน
ครับ
ก็เลยไปเอาให้เขา
ครับ ก็คือเฮาไปแจกซอง
แจกซอง
เพื่อที่ว่าสิให้เพิ่นได้ทำบุญนำ
จ้า
ครับพอไปถึงก็ไปเจอทางแยก
เป็นทางแยก
ครับสองทางเนาะแม่เนาะ
สองทาง
ครับ ก็เลยถามผู้เฒ่า
ถามผู้เฒ่า
ผู้เฒ่าบอกว่า
เป็นแม่ยิ่งที่ว่ายืนอยู่ตรงนั้นน่ะ
ครับเป็นแม่ยิ่ง
เป็นแม่ยิ่ง
ที่เฮาบ่ฮู้จักแม่นบ่ครับแม่
รู้จักเพิ่นดอก
ครับ
เพิ่นยืนอยู่อหย่างบุ
อยู่ตรงไอ้สามแยก
ทางแยกอะ
ทางแยก แยกซ้ายกับแยกขวาเนาะแม่
จ้า
ครับ แล้วแม่ก็เลยถามเพิ่นเพิ่นเลยบอกว่าให้ไปทางนี้
จ้า
เพิ่นบอกว่า
ให้ไปทางซ้าย
เขากินเขากินข้าวอยู่หั่นล่ะครับ แม่ก็เลยไปก็เจอแต่พ่อแม่เขา
เจอแต่พ่อแม่เขา
เขานั่งอยู่
นั่งกิน
แต่คนซื้อสะบัดกับสมบัตินี่บ่ได้เจอ
บ่ได้เจอ
ครับ ก็เลยเอาซองให้
จ้า
แม่ไปกับผู้ใดครับ ไปกับพ่อบ่
บ่ไปกับแม่ยิ่งคือกันนะจักว่าผู้ใดคนบ้านนี่แหละ
อืม
มันบ่จำกันจังว่า
ครับครับ
ได้เว้ากันอยู่
ครับ ก็เลยเอาซองให้เพิ่นแล้วก็
ซ่องให้เพิ่น
เดินย้อนกลับทางเก่า
ย้อนกลับมาทางเก่า
ครับเลขมันสิมาตัวเก่าอีกบ่ครับแม่
จังว่าอยู่นี่แม่ก็ว่าก็เลยเขาก็ว่าแล้วแม่ถามว่าบ้านตาโสมน่ะหมู่หยังเขา
ครับ
หมู่8
อ๋อก็คือแม่ได้ท่านถามคนผู้เฒ่านั่นบ่ครับ
บ่ถามอันเด็กน้อย เพราะว่าหมู่8
แม่ไปเจอเด็กน้อยอีก
เด็กน้อยแบบว่าบ้านตาโสมนะหมู่หยังเขาก็เลยว่าหมู่8อ่ะไม่ไงว่าซั่น
ครับครับ
ก็เลยว่าโอ้หมู่8มันก็
หมู่8
เออบัดตื่นเช้ามามาถามหลานว่าอันเพราบ้านตาโสมหมู่หยังหมู่8ละยายว่าซั่นเขา
ครับ
ว่าคือกันแท้เลยวางซิ
อืม
แล้วมันสิมาจังไดบ้านเฮานี่ก็หมู่2เนาะ
ครับ
ไปบ้านตาโสมเป็นหมู่8 82บ่
ไอ้
8228บ่ว่าบ้านนี่หมู่2บ้านนั่นหมู่8 เป็น 82บ่บัดนี้แม่ว่าแต่ก่อนแม่เคยฝันเห็นทางสองเส้น
อ๋อ ครับ
มันจะมา11แต่ว่า อันนี้ก็จักก็เว้าไปจั่งซั้นแหล้วเนาะก็ว่า
ครับครับ
จักว่ามันสิมาตรงหรือบ่ตรง
ครับ
แม่งวดนั้นที่ว่ามันมา65นะแม่ฝันเห็นเขามาให้ แม่ได้80 บาท
อ๋องวดก่อนพุ่น ที่ฝันว่าเขามา
แม่ก็ว่าโอ้ยวันนี้เขาก็ว่าเลขออกเด้อ56เขาวางซี่อันงวดก่อนพุ่นน่ะ
อืม ครับครับ อันนั้นได้เลขเลย
ได้เลขเลยเขาให้เขาเขียน56แล้วเขาก็วงกลมแต่ว่าแม่ก็บ่เคยฝันจังสันแม่ก็บ่กล้าซื้อหลายแล้วเนาะ
ครับครับ
มันฝันได้56มันมา65
<laughs> ซื้อกลับไปกลับมา
มัน เขาเอาช็อกสีขาวนี่ละเขียนน่ะ
อืม ครับ
เพราะว่าแม่เคยฝันแม่มันบ่เคยออกเนาะแม่ก็บ่ นี่แล้วว่าน้องสาวเพิ่นว่าเฮ้ยจะมันซื้อหน่อยเอา เพราะคนบ่เคยฝันแม่นเนาะจะไผสิกล้าไปซื้อหลายปานนั้น
แม่นแม่นครับเฮาก็ยังบ่ทันมั่นใจ
เขาว่า
ครับสำหรับรอบนี้ก็คือคุณแม่ปันตีตัวเลขให้82
82กับ 11
ตะ กับ11เนาะแม่บอกว่าเคยฝันเห็นหนทางยามใดเลขเคยออก11 11นี่งวดหลายงวดเลยเด้เนาะแม่ที่มันออก411แม่นงวดนั้นบ่ครับ ที่ฝัน
เออ411ก็ตอนวันที่อีหยังนั่น
โดนแล้ว
โดนเลยใด
ครับครับ
มาตาม411ก็ตาม10มันก็บ่มาจักเทื่อ
ครับ รอบนี้แม่ตีให้82 กับ
82 กับ41เออนับ 11นะ
11 แค่นี้แม่นบ่ครับแม่
แค่นั้นแหละแม่ก็ว่าจังสันล่ะ
ครับ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมเพิ่นซอยตีซอยแก้เอานำเนาะแม่เนาะ
เออซอยแก้เอา
ครับ
แต่ว่าซ่องอันนี้สิว่าเชียงใดสั่นซ่อง
ว่า เป็น ซองงานบวช
งานบวช
ครับ
ซ่องก็สี่บ่
แม่นแม่ซองกับ4
42
42บ่แม่เพราะว่ามันเป็นสองซองเนาะ
สองซ่อง
เอา42นำแม่นบ่ครับ
เออ42นำเป็นสาม
เป็นสามคุ้ม
คู่
เลขสองตัวสามคุ้มครับ มันก็บ่หลายตัวเด้เนาะแม่เนาะ
มันก็บ่หลายดอกกลับไปกลับมาก็หก หกตัวแค่นั้นนะเนาะ
ครับครับแม่นครับก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมครับลองพิจารณาเบิ่งครับ แนวทางความฝันของคุณแม่ปันครับ คุณแม่ตีตัวเลขให้ก็คือ 82 42 แล้วก็ 11 ครับ งวดของวันที่ 1 มิถุนายน 66 ครับ ผมเขยอีสานใต้ก็ขอบคุณคุณแม่ปันมากๆครับแม่ขอบคุณครับ
จ้าจ้า จ้าโชคดีทุกคนนะคะ
ครับ